ดูลุงทานมื้อเย็นไปแล้วกันนะคะ ปลาชุบแป้งทอด
Das ist nur
วันนี้น้องเจมส์จะพามาม่าไปไหน ไปไหนนะ อุ้ยทำไมมองไม่เห็นเจมส์เลย มืดตื้อๆวันนี้เจมส์จะพามาม่าไปอีเคีย ไปค่ะ วันนี้น้องเจมส์จะพาไปเที่ยวอีเคีย เราจะไปดูเฟอร์นิเจอร์กัน ไปดูว่าจะได้ถูกใจหรือเปล่า ป๊าป๊าไม่อยากไปด้วยวันนี้อากาศร้อนมากนะคะ 30 องศาเลย ไปกัน เอารถคันนี้ไปเพื่อขนของได้ ไปเลยช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ ตอนนี้แหม่มก็นั่งอยู่ในรถ มีคนขับรถให้นั่งวันนี้นะคะ เราจะไปอีเคียกัน เราชวนป๊าป๊าแล้ว แต่ป๊าป๊าไม่อยากไปนะคะ อยากนอนพักอยู่บ้านตอนนี้ร้อนมากนะคะ 29 องศาในรถเราตอนนี้นะ วันนี้ร้อนเมื่อวานก็ร้อนมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปซื้ออะไรหรือว่าได้อะไรบ้างจากอีเคียวันนี้นะคะ ทุกคนไปกันค่ะ โอ้น้องเจมส์โอ้เข้ามาในนี้เย็นเลย มันเบาป๊าป๊าก็ทำไม่คว่ เพราะอันนู้นมันเป็นกระจกมันคว่ำ เนี่ยเจม เอาเบาะสองอัน อุ้ยอันนี้ไปซื้อเมืองไทยดีกว่า <laughs> อันเนี้ยไปซื้อเมืองไทยดีกว่าเนอะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
โอ้โห งะ
And for the first
เอาแล้วทำไมไม่กินนะ
Hier kann man bestimmt nicht essen.
โอ้ยลงมาบอกว่าหิว คือเมื่อกี้ไปอีเคียมานะคะ น้องเจมพาไปอีเคีย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30ค่ะ 5:30เดี๋ยวแหม่มจะไปทำขนมปังมาให้ลุงแล้วก็ทานที่ในสวนนะคะ ทานด้วยกันนะคะ
ก่อนดิ Du anhast, Papa.
<laughs>
Da, passt das zusammen schön?
เออไหนไหนไหนวัดดูดิ
Hose, ja? Ja, aber was sagst du denn gegen meine Hose? Das ist doch meine Hose. Yes. Papa sagt gesagt, ja, aber gestern war auch kalt.
ยังใส่ได้เหรอลูก Jacke ตัวนั้น
Ja, schau. Locker kann ich das anziehen. Ich kann bloß nicht zumachen. Aber muss man ja nicht zumachen. Genau.
อืม เสื้อป้าป๊าเนาะ
Ja, easy.
อืมหล่อด้วยเจมส์ใส่เสื้อป้าป๊า
Aber weil später wird immer kalt, deswegen.
ใช่ใช่ใช่
So sein, so ein Buch.
Ja, kann sein. Deswegen haben wir innen reserviert. Auch.
น้องเจมไปร้านไหนลูก
Jetzt, weil die Feli kommt jetzt direkt zur Blume, der Luca kommt direkt zur Blume. Das heißt, wir gehen erstmal nicht essen. Aber Steff will trotzdem was essen gehen und ich auch, weil ich Hunger habe. Wir gehen Thai Food.
ไทยฟู้ดบุคสตราซะ
Ja, weil wir die ganze Zeit darüber gesprochen haben.
อืม
Und jetzt haben wir gesagt, dann gehen wir Thai Food. Das kann.
อืมไปไทยอร่อย โอ้มันไกลไปนะ
Ja, genau.
ใช่ใช่ใช่
Wir wollen Thai Food Bucherstraße und dann direkt in die Stadt.
Ja ja โอเค gut โอเค Tschüss น้องเจมส์
Okay.
Tschüss ก่อน Tschüss แบบคนไทย <laughs> โอเค Tschüss
Schmeiß die Socken weg.
ไปแล้ว วันเกิดเพื่อน <laughs> โอเคป๊าป๊าน้องเจมส์เอาเบียร์มาให้ป๊าป๊าแล้วนุ่นน่ะ เบียร์อะไรวันเนี้ยเอาพิลส์นะอ๋อยังไม่ได้รินใส่แก้วเลยเหรอ อ่ะริน โอ้ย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 ฟองเยอะจังเลยโอ้ยลุงฟองเยอะเกินไป อ่ะอาหารมาแล้วจ้า วันนี้ไปรับมาจากที่ร้านนะคะ อุ่นเรียบร้อย เป็นปลา ทุกวันศุกร์ลุงทานปลาค่ะ นี่
Gut.
เยอะไหมลุง Zu viel นะ
Nein, überhaupt nicht. Du kriegst nichts.
<laughs> โอเค เอาไป เลย
Ja, du kannst so eine kleine Ecke rausgehen. So, so.
อ่ะ
Für mich ist jetzt, dass ich trinken kann, dass ich viel
อือหือ
schlucken kann. So ein Durst.
เอาจานมาใส่แตงโม แตงโม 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 <laughs> เมื่อวานน้องเจมส์ซื้อแตงโมมาฝาก ลูกใหญ่มาก กินกันไม่หมดไม่ไหว
Ach ja. Wunderbar.
แล้วก็เอาเขียงมาหั่นแตงโม
Ist Klon mit dir, hat Klon dich hier gefahren?
แล้วก็ Ja โอเค มา
Ja.
ลุงทาน
Heiß ist der Teller.
Ja, ich habe warm gemacht.
Gut.
Guten Appetit.
Dann wird der heiß. Schaut aus wie eine Doppel.
Ja, es sind zwei Stück.
Es sind zwei. Ja.
Ja, deswegen ich habe gesagt, vielleicht nehmen wir eine weg.
Hau rein. Nee, nee, du brauchst ja auch was.
<laughs> Nein, ich esse Wassermelonen.
Für den Nachtisch.
นี่แหม่มทานแตงโม ทุกคนเรามาทานแตงโมด้วยกันนะคะ เมื่อวานน้องเจมส์ซื้อมาฝากลูกใหญ่มากนี่เมื่อวานตอนเย็นนะเจมส์ก็ซื้อมาฝาก ก็เลยหั่นใส่กล่องเอาไว้ อากาศร้อนๆแบบนี้ใช่เลยค่ะ
Ja.
อร่อยวุ้นกุดเนาะ
Ja.
ดูลุงทานมื้อเย็นไปแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็ อีก10 นาที6 โมงเย็น Zehn vor sechs
Ja.
Prost ก่อนสิลุง Prost hier ทุกคน hier drin Prost. Die Leute sind hier drin. Die alle. Und du lässt sie nicht ein. <laughs> So, und jetzt Prost alle zusammen. Genau. <laughs> ดึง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  น่ะเห็นไหม
Du auch?
Ich hab mein Dengmo. Ich hab diese Ding ทุกคนนะจ๊ะ
Setz dich, kriegst nichts.
ดูลุงทานมื้อเย็นไปแล้วกันนะคะ ปลาชุบแป้งทอด
Das ist nur Fisch.
อร่อยเอาแตงอ่อนนี้ด้วยเลย
Ja,
Kartoffeln
kommen schon noch.
วันนั้นไม่เอาปลา เอา Kartoffeln.
Ja, gab's nicht.
Nein, kein Fisch.
Nee.
Kartoffeln. มันฝรั่ง
Das wäre fast zu wenig gewesen, deswegen habe ich den nicht gegeben.
แล้วค่ะ อร่อย ลุงอันนี้มะนาวเลมอน บีบเลมอนให้ นะ
Ich hab schon gemacht. Ein bisschen.
อร่อยลุง ร้านนี้เจ้าประจำเลยนะคะ ไปรับอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย อาทิตย์หน้าเป็นอะไรลืมดู เดี๋ยวจะให้ดูรายการที่เราไปรับมา ลุงนี่เป็นขาประจำ นี่
Nee, ich habe nichts gemacht.
ร้านดั้งเดิมแถวบ้านเรานะคะ แล้วเขาก็จะทำแปลนเนี่ย เป็น อาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะ ก็คือจะ มีวันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะ เขาก็จะ มีว่าวันจันทร์มีเมนูอะไรบ้าง เขาทำแค่2 เมนูนะคะ ต่อวัน เนี่ยไม่แพงด้วยค่ะ เนี่ยน่าสนใจนะคะ ถ้าใครจะ ทำ
Es ist so, an
ร้านอาหารเล็กๆ หรือว่า
ist der Jesus aufgestiegen.
ถ้าใครจะทำร้านอาหารเล็กๆ หรือว่าทำในบ้านส่งลูกค้าประจำนี่นะคะ เขาออกเมนูเนี้ย ทุกๆวันพฤหัสเมนูนี้ก็จะเสร็จแล้ว แล้วเขาวางไว้ที่หน้าร้านนะคะ ทุกคนก็ไปหยิบมาแล้วก็สั่งล่วงหน้านะคะ ให้มาส่งที่บ้านหรือว่าไปรับเองก็ได้นะคะ ของเรานี่เลือกไปรับเองนะคะ ไม่มาส่งที่บ้าน เพราะว่าเขามาส่งที่บ้านเนี่ยเขาจะมาส่งตอนเที่ยง ซึ่งลุงไม่ต้องการเปิดประตูให้ใครนะคะ ตอนเที่ยง เราก็เลยเลือกที่จะไปรับเอง ร้านก็เปิดถึง6โมง เราก็ไปรับตอนไหนก็ได้อย่างเช่นวันนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยที่เขาสั่งเนี่ยส่วนมากเลยแหละ เขาก็ไปรับตอนเที่ยง เพราะเขาทานมื้อเที่ยง แต่ลุงแบงค์แกไม่ทานมื้อเที่ยง แกทานมื้อเย็น เราก็เลยไปรับสายแล้วก็เอามาอุ่นทานแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของชีวิตในเยอรมันของเรานะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนเลยนะคะ อวยพรแบบนี้ให้ทุกคนทุกครั้งจากใจจริงๆเลยค่ะ ถ้าทุกคนชอบก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ทุกๆการกดติดตามให้ช่องแหม่มกะปินะคะ เจอกันใหม่ค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ
Tschüss.
Tschüss
Melde dich bald wieder.
Melde dich bald wieder ลุงบอกว่ากลับมาทักทายกันอีกเร็วๆนี้นะ ลุงบอกอย่างนี้ นี่ดูน่าทานไหม Yummy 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 เอาลุงชื่ออะไร ลุงชื่อเบรง ไม่ใช่สระเอนะ จริงๆสระเอ เนี่ยแกลืมแล้วนะคะ ว่าแกเอาเสื้อนี้ไปปักที่เมืองไทยแหม่มก็บอกว่าลุงเอาไปปักเองที่มาบุญครองจำได้ไหม จำไม่ได้ แกจำไม่ได้ว่าแกเป็นคนขนเสื้อผ้าเอาไปปักเองนะคะทุกคน ไปกลับบ้านกันอ้าวก็อยู่บ้านจะไปไหน ถ้าทุกคนชอบก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ มาทานแตงโมด้วยกันค่ะทุกคน แตงโม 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 <laughs> แตงโม
Musst du erst sagen, was das ist?
อร่อยมากมาย
Kennen die das, die Krankheit?
ช้อนของโอมาแล้วเนี่ย อร่อยมากเลยลุง
Gut.
ลุงตากผ้า เป็นผ้าที่รองบนพื้นในห้องน้ำ
Gerade ist. Oh, hast du doch so einen großen Mund. Ich gedacht, du hast keinen großen Mund.
Schmeckt gut. <laughs> ลุงตกใจ